ไหน เตี้ยเนาะ
แล้วมันกลัวมันกลัวมันกลัวสุดแล้วมันไปสุดทางแล้วแหละ
แล้วน้องจะล่วงไหม
ล่วงสิ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นคนดีนะครับ เมื่อก่อนกินหมดนะครับ ลงไปอีก ไปอีกสิ มีแต่ขยะเลย
เออกลับสู่ป่าลูกเอ้ย
อุ้ย
ไปนะ
อุ้ย
หายใจหายใจไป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  ไปไปธรรมชาติไป กลับบ้านลูกเอ้ยไปอยู่บ้านลูกเอ้ยเข้าป่าไป ไปลูกไป เออรอชีวิตไปลูกเอ้ยไป เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ไปเร็วไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนี่ไปแล้ว ไปลูกเอ้ยกลับเข้าสู่ป่าเด้อลูกเอ้ย มีชีวิตยืนยาวต่อไป
อย่าออกมาถนนนะ
เออ
อย่าออกมาถนนนะ
โบกมือดิโบกมือไปไปดิ
กลับมาหา
ไหน งงอยู่งงอยู่
ไม่ไปถนนไม่กลับมาแล้วไปป่า
ไปลูกเอ้ย
เดี๋ยวนี้จับน้องเข้าไปสิ
มาทำไมแล้วเนี่ย
ไม่เอาไม่ไปถนนลูก
ไหนเขากำลังหาทางเขา ไป ไปลูกทางหน้านู้นทางหน้านู้นไปหน้านู้น ไป ทางหน้านู้น ทางหน้านู้นไม่เอาไม่เอาทางหน้าแล้วไปแล้วไป อืมเขาขึ้นต้นไม้แล้วเขาไปหาที่พักเขาแล้ว เออไป ไปลูกไป อยากเลี้ยงเหมือนกันวะ <laughs> เลี้ยงจัง ไปปล่อยเขาอยู่กับป่าแล้วดีแล้ว